ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ ในส่วนที่ประเด็นแรกของช่วงเย็นวันนี้ครับอย่างไรกันแน่ครับกับทางฝั่งของทางด้านมาริโอยูรอฟกี้ครับเมื่อล่าสุดประธานของทัพเมืองทองอย่างทางด้านบิ๊กป๊อกครับคุณวิลักษณ์ โหลทองออกมายืนยันเลยครับว่าเตรียมที่จะหนุนหลังโค้ชมาริโออย่างเต็มที่และออกมาเปิดเผยเลยครับว่าสโมสรยังไม่รู้เรื่องครับการลาจากทีมของเจ้าตัวเลยครับอย่างไรก็ตามครับสำหรับความเคลื่อนไหวของสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดครับเกี่ยวกับเรื่องราวของตำแหน่งกุนซือหลังทางด้านมาริโอยูรอฟกี้ครับออกมาใบ้เป็นในว่าเจ้าตัวครับมีแผนที่จะอำลาทีมเพื่อที่จะรับผิดชอบผลงานที่ไม่เป็นไปตามเป้าหมายหลังการแข่งขันในสัปดาห์หน้าครับที่เตรียมที่จะพบกับ PT ประจวบ FC และโดยเรื่องดังกล่าวครับทางด้านบิ๊กป๊อกคุณวิลักษณ์ โหลทองครับประธานสโมสรของกิเลนผยองก็ได้ออกมาชี้แจงเช่นกันเลยครับว่าทีมยังคงสนับสนุนโค้ชมาริโออย่างเต็มที่และจะมีการพูดคุยกับเจ้าตัวอีกครั้งอย่างแน่นอนแหละครับซึ่งล่าสุดเลยครับจากการรายงานของเพจพี่บีบางปรากงครับต้องให้เครดิตกันด้วยครับได้ออกมาอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดครับเกี่ยวกับตำแหน่งเก้าอี้กุนซือของมาริโอ ยูรอฟกี้โดยล่าสุดเลยครับทางด้านบิ๊กป๊อกประธานสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดก็ได้ออกมาเปิดเผยเรื่องนี้เลยครับโดยได้ออกมายอมรับเลยครับว่าเรื่องนี้ครับทางสโมสรยังไม่รู้เรื่องและยังไม่ได้พูดคุยกับโค้ชมาริโอเลยเพราะเป็นเรื่องที่ขอโพสต์ไปเองหลังจบเกมที่เราบุกไปแพ้โปลิศเทโร FC เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาซึ่งในฐานะประธานสโมสรครับเรายืนยันว่าเราพร้อมที่จะ support โค้ชโออย่างเต็มที่ในทุกๆด้านไม่มี plan เลยครับที่จะแยกทางกับเขาแต่อย่างใดเพราะที่ผ่านมาครับมาริโอคือลูกหม้อของเมืองทองเราก็ยัง support เขามาตลอดตั้งแต่ยังไม่มีลายเซ็นโค้ชด้วยซ้ำอย่างเรื่องของทางด้านมิรุรานรายวัฒน์ครับก็เป็นความต้องการของเขาที่ต้องการที่จะปรึกษามาช่วยแก้ปัญหาของทีมซึ่งทางด้านรายวัฒน์ครับก็เพิ่งมาช่วยดูทีมเต็มๆแค่แมตช์เดียวดังนั้นครับจึงอาจจะยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรได้มากนักดังนั้นครับเราก็ต้องขอคุยกับทางด้านมาริโออีกครั้งเรื่องการลาทีมนะครับอย่างไรก็ตามครับนอกจากนี้ครับเราจะปรึกษาหารือกับเขาเรื่องตัวผู้เล่นที่คงต้องมีการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนในช่วงพักแรกๆโดยว่าทางด้านโค้ชมาริโอครับต้องการนักเตะสเปคแบบไหนเข้ามาเสริมทัพเราจะได้เดินหน้าเดินเครื่องเจรจาตั้งแต่เดือนหน้าเป็นต้นไปนั่นเองนะครับและในขณะเดียวกันครับทางด้านเมืองทองครับก็เพิ่งที่จะพูดคุยกับทางด้านผอ.ของทางด้านสโมสรอุระวะเรดไดมอนด์ในเจลีกที่เดินทางมาถึงประเทศไทยเมื่อวันก่อนถึงการยืมตัวนักเตะญี่ปุ่นของอุระวะเข้ามาเสริมทัพในลีกรังโดยการมาเยือนของบ้านเราในคราวนี้ครับทางด้านผอ.อุระวะครับก็จะเข้ามาดูฟอร์มนักเตะของกิเลนผยองด้วยครับว่าจะมีคนไหนที่โชว์ฟอร์มได้เข้าตาจนสามารถดึงไปเล่นในเจลีกฤดูกาลหน้า 2023 ได้บ้างเลยครับและโดยทั้งนี้ครับอย่างที่ทุกคนรู้กันครับสำหรับนัดที่ 10 ของทางด้านเมืองทองยูไนเต็ดครับเตรียมที่จะพบกับ PT ประจวบ FC ในวันอาทิตย์ที่ 23 ตุลาคมครับณสนามธันเดอร์โดมสเตเดียมเวลา 18 นาฬิกาตรงครับหลังจากนี้ครับสถานการณ์ของทางด้านเมืองทองยูไนเต็ดและมาริโอจะเป็นเช่นไรครับต้องรอดูในแมตช์นี้นั่นเองแหละครับ ในส่วนที่ประเด็นที่2ครับประเด็นนี้ถือว่าเป็นข่าวที่แฟนบอลของทางด้านชาวเวียดนามเศร้ากันเลยทีเดียวครับเมื่อล่าสุดมีรายงาน Breaking News เลยครับว่าทางด้านปาร์ค ฮัง ซอครับจะก้าวลงจากตำแหน่งกุนซือทีมชาติเวียดนามครับหลังจบทัวร์นาเมนต์ของทางด้านอาเซียนคัพ 2022 นั่นเองเลยครับโดยในขณะเดียวกันเลยครับทางด้านสหพันธ์ฟุตบอลเวียดนามครับได้ประกาศเลยครับว่าทางด้านปาร์ค ฮัง ซอเฮดโค้ชชาวเกาหลีใต้จะก้าวลงจากตำแหน่งหัวหน้าผู้ฝึกสอนหลังจบทัวร์นาเมนต์ฟุตบอล AFF Mitsubishi Electric Cup 2022 นั่นเองนะครับและโดยสัญญาการคุมทัพของทางด้านปาร์ค ฮัง ซอกับทีมชาติเวียดนามครับฉบับปัจจุบันของกุนซือวัย 65 ปีจะเสร็จสิ้นลงในวันที่ 31 มกราคมปี 2023 ซึ่งเป็นช่วงเวลาหลังจบทัวร์นาเมนต์ฟุตบอล AFF Mitsubishi Electric Cup 2022 พอดีในขณะเดียวกันเลยครับล่าสุดครับเมื่อช่วงสายวันจันทร์ที่ 17 ตุลาคมที่ผ่านมาครับทางด้านสหพันธ์ฟุตบอลเวียดนามครับได้ประกาศเลยครับว่าทางด้านปาร์ค ฮัง ซอจะก้าวลงจากตำแหน่งหัวหน้าผู้ฝึกสอนของทีมหลังหมดสัญญาซึ่งเจ้าตัวครับก็จะคุมทัพดาวทองลุยภารกิจทวงแชมป์ AFF Mitsubishi Electric Cup เป็นรายการสุดท้ายของทีมนั่นเองแหละครับ แต่อย่างไรก็ตามครับเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับล่าสุดเลยครับทางด้านปาร์ค ฮัง ซอครับก็ได้ออกมาเปิดใจกับทางด้านสหพันธ์เวียดนามเลยครับว่าผมจะจดจำความทรงจำในการเดินทางมาตลอด 5 ปีที่ผ่านมากับสหพันธ์ฟุตบอลเวียดนามตลอดไปในฐานะโค้ชทีมชาติในชุดU23 ปีครับผมโฟกัสในทุกทัวร์นาเมนต์ไม่ว่าผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไรผมยังสามารถทำหน้าที่และความรับผิดชอบได้อย่างดีเยี่ยมโดยการสนับสนุนจากนักเตะผู้บริหารและสตาฟรวมถึงแฟนบอลจากเวียดนามด้วยเช่นกันมันจะดูในความทรงจำของการเดินทางที่น่าจดจำและมีความสุขผมรับรู้ได้ครับถึงความรักและแรงสนับสนุนที่มีให้ผมมาโดยตลอดในช่วงเวลาที่ผมอยู่ในเวียดนามไม่ว่าผมจะลงจากตำแหน่งไปแล้วครับผมก็จะทำงานหนักต่อไปเพื่อจะตอบแทนแรงสนับสนุนของคุณในอนาคตอันใกล้นี้อีกครั้งผมขอขอบคุณเลยครับความรักของเวียดนามที่มีให้ผมตอนได้รับการแต่งตั้งในปี 2017 ความตั้งใจของผมคือการเป็นสะพานเชื่อมความสัมพันธ์ของเวียดนามกับเกาหลีใต้ในทุกๆแง่ของชีวิตรวมทั้งฟุตบอลผมจะทำหน้าที่นั้นต่อไปและจะยังมีส่วนสำคัญและทำให้ความสัมพันธ์อันดีระหว่างสองประเทศยังคงเป็นต้นไปนั่นเองแหละครับ และโดยในขณะเดียวกันเลยครับสำหรับทางด้านปาร์ค ฮัง ซอครับเข้ามาคุมทีมชาติเวียดนามเมื่อปี 2017 ครับก่อนที่จะนำทัพดาวทองครับเดินหน้าพุ่งชนความสำเร็จอย่างยอดเยี่ยมทั้งการคว้าแชมป์อาเซียนครับเมื่อปี 2018 เหรียญทองซีเกมครับเมื่อปี 2019 และ 2021 และพาทีมผ่านก็ถึงรอบก่อนรองชนะเลิศของทางด้าน AFC เอเชียนคัพ 2019 รวมถึงการพาทีมผ่านก็ถึงรอบ 12 ทีมสุดท้ายในศึกฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกโซนเอเชียมาแล้วอีกด้วยนั่นเองนะครับ ในส่วนที่ประเด็นที่ 3 ครับเรามาอัปเดตกันที่ทางฝั่งของทางด้านเจ้าและกฤษดา กาแมนกันหน่อยครับดาวเตะตัวเก่งของทางด้านฉลามชลครับเมื่อล่าสุดครับได้ออกมายอมรับเลยครับว่าทุกคนผิดหวังหลังพลาดในเกมที่พ่ายต่อทางด้านบียู1-0เลยครับและออกมาชี้เลยครับได้บทเรียนและต้องลุกขึ้นสู้กันใหม่เพราะทีมยังอยู่ในเส้นทางที่ดีเลยครับอย่างไรก็ตามครับหลังจากที่ทำผลงานขึ้นครองจ่าฝูงสำหรับชลบุรี เอฟซี ครับก่อนที่จะพ่ายคาบ้านในกับทรูแบงคอกยูไนเต็ดในเกมนัดที่ 9 ครับของศึกฟุตบอลลีโวไทยลีกฤดูกาล 2022 ทำให้ตกลงมาหลังอันดับที่ 2 ที่มี 21 คะแนน โดยการตามหลังบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับอยู่ 2 คะแนน และซึ่งหลังจบเกมดังกล่าวครับทางด้านเจ้าแรกกฤษดา กาแมนครับมิดฟิลด์ตัวเก่งของทีมก็ได้ออกมาเปิดใจยอมรับเลยครับว่าเกมกับแบงคอกยูไนเต็ดเราเสียประตูเร็วไปหน่อย มันก็เลยทำให้เราครับต้องปรับเทคนิคเร็ว จนบางครั้งครับอาจจะไม่ได้เล่นตามที่เราวางเอาไว้ก็รู้สึกเสียดายเลยครับจริงๆเราก็มีโอกาสพอสมควรในเกมนี้ แต่ไม่สามารถเปลี่ยนโอกาสที่ให้เป็นประตูตีเสมอหรือขึ้นนำได้ ซึ่งฟุตบอลครับมันก็ต้องละเอียดเลยครับและสม่ำเสมอแพ้ชนะในแต่ละเกมวัดกันที่ความผิดพลาดบางทีครับความผิดพลาดที่เกิดขึ้นเพียงครั้งเดียวครับอาจทำให้ผลการแข่งขันไม่เป็นอย่างที่เราต้องการเหมือนเกมนี้แหละครับโดยความพ่ายแพ้ในบ้านครับสิ่งที่น่าผิดหวังครับแต่อย่างไรก็ตามครับตรงนี้ก็เป็นแหล่งผลักดันเช่นกันให้เราทำงานหนักให้มากกว่าเดิมปล่อยความพ่ายแพ้ให้เป็นบทเรียนซึ่งเราจะกลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้ครับก็อยากให้ทุกคนลุกขึ้นสู้ลืมความผิดหวังมองไปข้างหน้าและเดินหน้าไปด้วยกันครับเรายังอยู่ในเส้นทางที่ดีฉะนั้นก็ต้องสู้กันต่อไปเลยครับโดยทั้งนี้ครับต้องขอขอบคุณแฟนบอลของเราทุกคนเลยครับทั้งที่เดินทางมาเชียร์ที่สนามกว่า 5,000 คนและดูอยู่ทางบ้านครับผมอยากบอกทุกคนเลยครับว่าเราทุกคนเสียใจเหมือนกันและอยากที่จะขอโทษที่พ่ายแพ้ในเกมที่มีความสำคัญแต่พวกเราครับจะพยายามทำงานให้หนักขึ้นครับทำผลงานให้ดีขึ้นในเกมนัดต่อๆไปก็หวังว่าแฟนบอลทุกคนครับจะเป็นกำลังใจให้กับเราเหมือนเดิมด้วยนะครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ